สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้
ไอ้ที่นี่มัน
ป้าโอมาแหย่ไข่มดแดงอีกแล้วนะครับ
ไม่เข้า
นี่ฮะ
ไหนว่ารังไหนวะ
หาเลยครับ
นี่รังแล้วมันจะเข้ามั้ย
เข้าครับ
อย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ
มันไกลไปบอก
เอามา
ไม่มันไกลไปมันจะร่วง
ไม่ไม่ไม่
เนี่ยดูดิมันไม่เข้า
แหย่เสร็จก็เรียกเอาอันนี้ช้อนเข้าไป นี่ครับ นี่ครับ
มันไม่เข้าอ่ะ
ได้ไหมครับ
โอ้
ไหน โอ้มีแต่แม่เป้งต้องแหย่แล้วเนี่ยมันแก่หมดแล้ว
มันแหย่ไม่เข้าอ่ะ พอแหย่ปุ๊บมันหลุด มันร่วง
มันจะนี่มาแล้ว
ระวังขาเยอะดิ
อืม
โอ้ยร่วงหมดเลย
นี่ฮะ นะฮะ
ไข่จะทำให้ร่วง มันไม่เข้าอ่ะ
เป้งเป้งทั้งนั้นเลยครับ นะครับ
นี่ก็รังใหญ่
ไม่ได้รังรัง
รังไหน
รังที่เป็นไม้ ไอ้นี่
เนี่ยเยอะ
ใช่ นี่ครับ มาแล้วครับ
เนี่ย มันแหย่อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
ว่ามันไกลไปบ่
ไม่ แย่แล้วรีบเอานี้ช้อนเข้าไป เอาละครับ
มัน ไกลไป เห็นปะ มันไกลไป ไอ้เหี้ยนี่ก็แน่น มีวิธีเดียวสัตว์ตัดมาสะบัดแม่งเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ นะครับเดี๋ยวดูอีกทีนะครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ ดูอีกรอบนะครับ
เอ้าไอ้เหี้ย
ได้ปะ
ได้เยอะโอ้ เข้ามา
เอาอันนี้
อ๋อ เออ
นะครับ
เออ
นะครับสวัสดีครับ